กำหนดการงานบุญมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า ครั้งที่สองสมาคมกกไทรพ่งไล้เกาะที่ ยี่สิบ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีกรรมรวม สามสิบหก วัน เสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีเปิดแพรคลุมป้ายงาน อาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีเปิดป่าช้าขุดศพไร้ญาติที่ฝังในสุสาน รวมระยะเวลา ยี่สิบสอง วัน ปิดป่าช้าในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีคงเต็ก วันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเช้าพิธีเคารพศพกงจี ช่วงบ่ายพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล ประชุมเพลิงส่งผลให้ดวงวิญญาณที่ถูกฝังมาช้านาน พ้นทุกข์สู่ดินแดนสุขาวดี